รีวิวห้องอาหาร อันนี้เป็นเล้าใช่ไหมปะ
อืมเรา
เล้าของโรงแรมอีสติน
Morning สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอีกรอบ ตั้งแต่เมื่อวานมา อันนี้มีอาหารอะไร โอ้ ได้วิวนี้ป้าได้วิวนี้ มา
ตรงนี้
ใช่ เออ นี่แหละ สวย ว้าว เห็นไหม วิวนี้ป้าป้าวิวนี้ดีกว่า เห็นตรงนี้ถ่ายรูปสวยกว่า
อ๋อมันเยี่ยมหน่อย
ตรงนี้ถ่ายรูปสวย ว้าว สวยมาก โอ้ สวัสดีปีใหม่ อาหารเช้ามื้อแรกของบ้านเรา
ขนมข้างบนก็มี
เย้ นี่นะคะทุกคน อาหารเช้ามื้อแรกของปีใหม่ของเรา บุฟเฟ่บุฟเฟ่โรงแรม โอ้ ขนมเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> ขนมเยอะเลย ว้าว รีวิวอาหารเช้าของปีใหม่ เยอะแยะเลย
อืมอาหารมีน้อยกว่าข้างล่าง
ฟึบอันนี้อะไรข้าวต้ม ฟึบติ่มซำ ฟึบข้าวไส้กรอก ฟึบมัน ข้าวเศษ อันนี้อร่อย <laughs> นี่น้ำส้มคั้นก็มี <laughs> เอาน้ำขอแก้ว
คุยข้างบน
น้ำส้มคั้น โอ้ย อืม อืม เป็นน้ำส้มสดปะ
อืม
อร่อย
อันนี้เป็นส้มสดเหมือนกัน
มื้อแรกนะคะ มื้อแรกของปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกคน เฮียก้อยพามากิน บุฟเฟ่โรงแรม อร่อยฟินเฟอร์ พร้อมกับวิวสวยๆ นี่ไงทุกคน ว้าว สวยงาม วิวดี